สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้มีอุปการะคุณ ต่อช่อง YouTube ช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณทุกท่านครับ วันนี้เป็นเวลาค่ำเราก็จะมาหา กองทุนดีๆนำเสนอ เปิดเข้ามาหน้าแรกของแอปพลิเคชัน k my funds ที่เราแนะนำกันมาแล้วหลายคลิป ก็จะเจอโฆษณาว่า จังหวะดีต้องรีบคว้า K-ATECH ลงทุนหุ้นเทคเอเชียมาแรงพร้อมแซงหุ้นเทคโลก คลิกเลย อย่าเพิ่งตกใจนะครับทำเสียงให้มันตื่นเต้นเข้าไว้ ผมจะบอกว่า กองทุน ที่ไปลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีนี้ ผม หามานาน เคยเห็น บริษัท หลักทรัพย์ กองทุนรวมของ บริษัทอื่นๆ ไม่ขอเอ่ยชื่อก็โฆษณา หุ้นตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดแหมก็ต้องเอ่ยชื่อเนาะ <laughs> แล้วถ้าจำผิดอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นบัวหลวงเนี่ยเป็นเทคโนโลยีของหุ้นของอเมริกา ก็เคยได้ข่าวว่าเขาก็เปิดขาย แต่ว่าถ้าในแอปพลิเคชันของ k my funds ผมก็มองหาอยู่นานจนกระทั่งพอดีได้เห็นโฆษณาพอดี ก็จะบอกว่าตัวนี้เขาเปิดขายวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ซึ่งวันที่อัดคลิปเนี่ยก็เป็นวันที่ เจ็ด แล้ว เจ็ด เมษายน หกสี่ เป็นเปิดขาย ไอ พี โอ ก็เหมือนเปิดขายหุ้นนะครับ แต่ว่ามันเปิดขายกองทุนครั้งแรกเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาเข้าระบบเมื่อไหร่เราก็สามารถซื้อได้เรื่อยๆ ก็ขออ่านโฆษณา เขาก็บอกว่าโอกาส รับผลตอบแทนสูงในช่วงหุ้นเทคปรับฐาน ผมสรุปให้เลย เมื่อกี้ผมอ่านมาแล้ว ก็คือว่า เขาบอกว่าหุ้น เทคโนโลยีกองทุนรวมของ k my funds ตัวนี้เพิ่งเริ่มเปิดขายเนี่ย แม้วันนี้เราจะซื้อไม่ทันก็ตาม เราโอกาสหน้าเราก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน k my fund แล้วก็ไปซื้อทีหลังได้ครับ อันเนี้ยเขาบอกว่า เขาโฆษณาว่า เทคเอเชียหรือหุ้นเทคโนโลยีเอเชียศักยภาพสูงเนี่ย พร้อมเขย่าบัลลังก์เทคโลกก็คือเทคโนโลยีโลกเนี่ยสี่บริษัทเทคในเอเชียติดอันดับ top สิบ ของบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในเนี้ยเขาบอกว่า ถูก ถูกกว่าราคาหุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐถึงสามเท่า หุ้นเทคโนโลยีสหรัฐก็เช่นอะไร บริษัทผลิตรถยนต์ หุ้นเทคโนโลยีก็เช่น Facebook หรือเปล่า อ่า Facebook อะไรพวกนี้ แต่ ของเอเชียเนี่ยที่เด่นก็คือหุ้นของพวก Samsung พวก Nintendo เงี้ยเป็นต้น ถามว่าดีไหม ก็ต้องตอบว่าดี เพราะว่าฟังจากนักวิเคราะห์กองทุน นักวิเคราะห์หุ้นเขาบอกว่า เนี่ยยิ่งยิ่งช่วงโควิดเนี่ย หุ้นหรือกองทุนที่ เกี่ยวกับเทคโนโลยีจะพุ่งแรง ก็ขอ บอกว่าน่าซื้อครับ ขั้นต่ำก็ห้าร้อยเหมือนเดิม ลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน k my funds ผมกล่าวว่าเดี๋ยวปลายเดือนก็จะซื้อเหมือนกัน ลงทุนไม่ต้องเยอะนะครับ ลงทุนครั้งละนิดครั้งละหน่อย แต่กระจายกระจายไป กองทุนรวมก็เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุน เราอาจจะไปลงทุนในพวก หุ้นโดยตรงก็ได้ แล้วก็ลงทุนพวก หุ้นกู้หรือว่าลงทุน ใน บิตคอยน์ก็ได้ถ้าใคร อยากจะลองของ <laughs> ก็ ซื้อแบบเฉลี่ยไปทุกเดือนนะมีวินัยการออม เราไม่ต้องไปดูว่ามันจะแดงหรือมันจะเขียวก็ซื้อไป แล้วเดี๋ยวถึงเวลาถ้าตัวไหนมีปันผลมันก็จะมีปันผลกลับมา ตัวไหนไม่มีปันผลก็เป็นการสะสมมูลค่าต่อเนื่องไป ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมก็ตามหุ้นก็ตามบิตคอยน์ก็ตาม ที่จริงแล้ว ถามว่าควรมีความรู้ไหมก็ต้องควรศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม แต่เรา เราก็ ไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดว่าต้องรู้ทุกทุกเรื่อง เพียงแต่เรารู้เท่าทันว่าเรากำลังเผชิญการลงทุน อยู่ในความเสี่ยงมากน้อยเพียงใดขนาดไหน กองทุนรวมนี้เหมาะกับใคร กองทุนรวมของ K-ATECH Asia เนี่ย เหมาะกับผู้ลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงไปยังหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและญี่ปุ่น และคาดหวังผลตอบแทนระยะยาวจากการลงทุนดังกล่าว ผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนของราคาหุ้นกองทุน หลักที่ไปลงทุนซึ่งอาจปรับตัวสูงขึ้นหรือลดต่ำลง ก็เหมือนทั่วๆไป ก็ควรลงทุน ห้า ปีขึ้นไป ลงทุน สามารถ รับความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนได้ กองทุนนี้ไม่เหมาะกับผู้ลงทุนที่ได้รับ เน้นได้รับผลตอบแทนที่แน่นอน รักษาเงินต้นให้อยู่ครบ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่หลายกองทุนหนังสือชี้ชวนก็จะประมาณนี้ ส่วนอันอื่นก็รายละเอียดกองทุน K-ATECH นี่เขาก็บอกเป็นกองทุนหลักที่อาจมีการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการ บริหารการลงทุน Efficient Portfolio Management และกองทุน K-ATECH อาจมีการลงทุนในตราสารที่มีสัญญาซื้อขายล่วงหน้า แฝง อันนี้ก็ศัพท์ใหม่ไม่ค่อย ยังไม่ค่อยคุ้น ลองอ่านดูครับก็ ยังไงก็น่าซื้ออะตัวนี้ เนี่ยแนะนำหลายแนะนำเป็นสิบตัวแล้วก็ซื้อทุกตัวเลย ซื้อก็กดหน้านี้อ้าวใส่รหัสผ่าน ถ้าเรารับความเสี่ยงได้เราก็ยืนยันซื้อหุ้นต่อไป พอเรากดยอมรับความเสี่ยงแล้วเรากดถัดไปมันก็จะเป็นหน้าซื้อขายหุ้นว่าเราจะซื้อ โดยหักบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีเลขที่เท่าไหร่แล้วก็ซื้อกี่บาทเท่านั้นเองก็เหมือนกันซื้อขายกองทุนทั่วๆไปที่เคยแนะนำครับ ข้างบนนะครับตัวที่สอง ในเมนูซ้าย ถ้าเป็นเมนูซ้ายก็เมนู ที่สองจากข้างล่าง เอฟ ไอ เอฟ อี คิว หรือ Foreign Equity พอกดเข้ามาก็จะเป็นเมนูขวามือเนี่ยมันจะขึ้น K Asia ซี วี แล้วอันที่สองก็คือ K-ATECH ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่ครับ เนี่ยเวลาเรากดเข้าไปเนี่ย ตอนนี้ยังยังไม่ approve ก็คือเขาเพิ่งจะเปิดขายวันนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไร ก็ ตัวนี้ ตัวนี้เขาบอกว่า หนังสือชี้ชวนเดี๋ยวดูอีกรอบ อันนี้เขาบอกเลยว่า ไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลแต่ว่าตัวเนี้ย น่าสนใจตรงที่ว่ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้น หุ้นเทคโนโลยี กองทุนที่ไปลงในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีกำลังมาแรง มาแรง แล้วก็ราคาหุ้นก็ขั้นถูกกว่าหุ้นสหรัฐ นี่เป็นหุ้นเอเชีย เนี่ยครับ กลยุทธ์การลงทุนในบริษัทจัดการกองทุนของ K-Tech เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียว โดยมุ่งหวัง ให้ผลประกอบการเคลื่อนไหวตามกองทุนหลัก ทั้งนี้กองทุนหลักบริหารโดยใช้นโยบายเชิงรุก Active Management Strategy แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้ารอมี กองทุนเด็ดๆแนะนำอีกหลายกองทุนเลยครับ อันนี้วันนี้พอแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่ตามรับชม YouTube ช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณ ปั้นน้ำเป็นตัวคุณ ปั้นคุณให้ทำเป็น แก้ไขสิ่งจำเป็นในชีวิต ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ